ก่อนที่จะพูดเรื่องใดๆระวังเรื่องกล่องสุ่มนะคะ มีลูกเพจส่งมาถามว่าดิฉันทำสองกล่องสุ่มหรือเปล่าดิฉันไม่ได้ทำนะคะไอ้กล่องสุ่มราคา999 บาทแล้วก็แจกรางวัลหลักแสนหลักล้านนะคะ ก็ระวังจะตกเป็นเหยื่อนะคะก็ฝากไว้ นะคะไม่มีใครเขาจะมาแจกอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกค่ะ เลิกโง่กันสักที เลิกโง่กันสักทีนะคะอยากได้แบบ ของรางวัลเลิกเห็นแก่ได้เลิกโลภ เลิกโง่เลิกโอนไว นะคะอันนี้พูดแบบจริงใจสุดเลิกโง่กันสักทีประเภทว่าเขาแจกของแล้วแบบสนใจค่ะสนใจค่ะเลิกโง่สักทีฉันเป็นห่วง เห็นแก่ของฟรีของแจกเลิกโง่ ใครเขาจะเอาของมาให้มึงง่ายๆคะ มึงเป็นญาติพี่น้องเขาเหรอ มึงเป็นอะไรกับเขาเขาจะเอาของมาแจกมาให้มึงเอารางวัลมาให้มึงฟรีๆ เลิกเป็นเหยื่อการตลาดเลิกโง่ฉลาดได้แล้ว อยากได้อะไรทำงานเก็บเงินแล้วซื้อเอา นะคะอันนี้พูดด้วยความหวังดี เลิกโง่สักทีเถอะ เลิกโอนเร็วโอนไวเลิก นะคะ ใช้ชีวิตแบบนี้10 ปีก็ไม่เจริญนะคะเห็นอะไรก็คือโอนโอนโอน นะคะ ทำงานเหนื่อยนะคะอย่าเอาเงินไปให้มิจฉาชีพค่ะนี่ฝากไว้ด้วยความหวังดีนะคะ อ่ะ <laughs> นะคะอ่ะ นี่แหละพูดแบบจริงใจไม่อยากให้เสียเงินค่ะ พูดด้วยความหวังดีและจริงใจมันไม่มีใครให้อะไรเราฟรีๆง่ายๆหรอก เดี๋ยววันนี้มีลูกเพจแบบส่งมานะคะหนูเป็นห่วงค่ะ เลิกพักนะคะ จะตกเป็นเหยื่อ เราไม่มีกล่องสุ่มนะคะดิฉันไม่เคยทำกล่องสุ่ม แล้วมันยิงแอดโฆษณาแล้วก็อีพวกที่ไปเมนว่าสนใจค่ะสนใจค่ะสนใจให้หลอกค่ะมึงพิมพ์ให้หมด เวลามึงคอมเมนต์น่ะพิมพ์ให้มันหมดมิจฉาชีพจะได้รู้สนใจให้หลอกค่ะอย่างนี้ไปเลยเขาจะได้รู้ว่ามึงโง่จริง พิมพ์ให้ครบค่ะเวลาที่มันแบบมิจฉาชีพมันมาแจกกล่องสุ่มมึงอะมึงพิมพ์ให้ครบเลยมันจะได้รู้ว่ามึงโง่จริงสนใจให้หลอกค่ะอยากได้ค่ะโลภค่ะ ตรงๆไปเลย นะคะ
อีไพวันอีแพรรี่ บวชแล้วสึกแล้วมาเป็นกระเทยแล้ว มึงจะทำมาหาแดกมึงก็ทำไปแต่มึงอย่ามาทำลายการทำมาหาแดกของคนอื่น มึงจะรู้ได้ไงว่าเขาแจกไม่จริงอ่ะ ก็แม่ตั๊กตอนกนกกูไปไลฟ์กับเขาเขาแจกจริงๆเขาได้จริงๆ กูไปเห็นของเขาตั้งไว้จริงๆเลย มึงจะรู้ได้ยังไงอีแพรรี่อีไพวันอีตอแหล บวชแล้วสึกแล้วมาเป็นกระเทยแล้ว เวลาไลฟ์สดอ่ะก็คิดถึงหัวอกแม่ค้าออนไลน์คนอื่นที่เขาต้องทำมาหากิน มึงจะมาด่าเขาว่ามันไม่มีจริงหรอกก็กูเนี่ยกูทำจริง เพราะว่าของกูได้มาฟรี แต่ฟรีนั่นคือเขาจ่ายเป็นค่าตัวเราเขาไม่จ่ายเป็นเงินเขาจ่ายเป็นของ ไม่ใช่มหาสมปองอีแพรรี่ไงอีไพวันไง มันไลฟ์สดมันด่า ว่าอย่าตกเป็นเหยื่อกล่องสุ่มมึงจะทำมาหาแดกค้าขายของมึงก็ค้าขายไปอย่ามาโจมตีคนอื่น อย่ามาโจมตีคนอื่นค่ะ คนทำจริงมีค่ะก็กูขายกล่องสุ่มเนี่ยกูให้ของเยอะเลย เข้าใจยัง ตอแหล จะไลฟ์สด โจมตีคนอื่นนะคิดถึงหัวอกแม่ค้าออนไลน์ที่เขาทำมาหากิน เพราะบางคนเขาก็คิดว่าถ้าไปจ้างคนมาไลฟ์ ก็ต้องเสียเงินค่าตัวแพงนะไม่ได้ถูกนะ อย่างแอนนาทีวีพูนางแบบโลกเนี่ยมันคิด150,000นะค่าตัวมันประกาศไม่เห็นเหรอ มันคิด150,000ไม่ได้ถูกนะนัทนิสามณี250,000นะ มิกวันเฉลิมมา250,000นะเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีชื่อเสียงโด่งดัง เข้าใจหรือเปล่า เขาก็เลยคิดว่าถ้าจะเอาเงินไปจ่ายคนที่มาเป็น อินฟลูเอนเซอร์ไลฟ์เขาก็ไลฟ์เองแล้วเขาก็แจกให้กับคนซื้อคนดูเข้าใจยัง มึงจะค้าขายออนไลน์มึงก็ขายไปแต่มึงอย่าไปโจมตีคนอื่นที่บอกว่าทำกล่องสุ่มตอแหลไม่มีจริงอย่าไปโง่เป็นเหยื่อเขาเขาให้จริง กูไปเห็นกับตาเขาให้จริงๆ มันไปโจมตีจนแบบคนอื่นเขาก็เสียหมดสิ บางคนอาจจะไม่จริงแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดไงไพวัน แพรรี่รู้หรือเปล่า เราอย่าไปคิดว่าตัวเราดีอยู่คนเดียวคนอื่นเลวหมดทั้งประเทศมีมึงดีอยู่คนเดียวมันมีแม่ค้าออนไลน์ที่ดีๆมีคุณธรรมก็มี ที่มีคุณธรรมก็มีเข้าใจป่ะ มันไม่ได้ว่าแม่หรอกมันไลฟ์สดพูดลอยๆ มันบอกกล่องสุ่มอย่าไปเชื่อใครจะมาให้ไม่ได้เป็นญาติเขาอย่างโง่อย่าตกเป็นเหยื่ออีตอแหล ที่มันขายได้เนี่ยเพราะว่าแม่ได้ของมาฟรีเข้าใจยัง ได้มาจากหมอสุนินยาสีฟัน3แบบแปรงสีฟันได้มาจาก PL Skincare เขาจ้างแม่ไลฟ์สดรีวิวเขาให้มาตั้ง400กล่องเซรั่มเลือดมังกร เข้าใจยังแม่ก็มาทำกล่องสุ่มขาย แล้ว ก็ให้สครับมาอีก60กระปุกให้ครีมทาผิวมาอีก24ขวดอย่างเงี้ยให้สบู่มาอีกที150ก้อนเลือดมังกรนะเราก็มาทำกล่องสุ่มขายแม่ตั๊กกรกุลหนกสุวรรณบุตรเขาก็ให้แม่มาที40กล่อง กล่อง 1,590 นะแม่ตั๊กให้มาแม่ตั๊กเนี่ยใจนักเลง ใจถึงแม่ตั๊กก็ถึงได้รวยไง ก็ฉันไปดูงานที่เขาเปิดตัวสินค้าตัวแทนจำหน่ายเขาเป็นหมื่นมากินน่ะ พาลูกผัวมาได้ด้วยนะกินฟรี ไม่ต้องเสียตังค์มางานไม่ต้องเสียตังค์เลยให้กินฟรีมาสนุกฟรี เสร็จแล้วแจกเงินอีก แม่ยังไปแจกเลยแม่ก็แจกกระเป๋าแอร์เมสไปใบหนึ่งให้กับตัวแทนจำหน่ายแม่ตั๊กก็แจกเสื้อไปตัวหนึ่งแล้วก็ให้เงินขวัญถุงบอลเชิญยิ้มไป 3,320 แล้วออกรางวัลที่1332แล้วก็ให้เงินขวัญถุงเด็กที่ว่าเป็นกระเทยอายุ10 ขวบเนี่ยไปอีก1,000วันนั้นแม่ก็หมดไปเยอะนะแต่ว่ามันก็มีความสุขอะเพราะว่าเราเขาให้เกียรติเราเขารักเราอะตัวแทนจำหน่ายแม่ตั๊กอะ เขารักเราหมดเลยเขามาขอเซลฟี่มาให้เราหยุมหัวมาทำคลิปกับเรา ให้จริงค่ะ ขวัญใจน่ารักนี่จ้างไลน์แมนไปแล้วนะเมื่อกี้ให้ลูกน้องบอกว่าไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์แถวเนี้ยไปส่ง ไม่มีใครยอมไปสักคนบอกไกลปากเกร็ดนนทบุรี ลูกน้องฉลาดเลยติดต่อไลน์แมนมารับ200อีมอเตอร์ไซค์ประตูน้ำมันเหี้ยมันจองหองพวกเหี้ยเนี่ย จองหองงานจองหองนี่ไลน์แมนเข้ามารับเลยนี่แอปพวกนี้ถึงต้องบอกว่า ดีมากมันทำให้เราได้ใช้บริการไม่แพงไง มันไม่ยอมไปนะไม่มีใครยอมไปนะมันงี่เง่า วินประตูน้ำเนี่ยวินเหี้ยเนี่ย ฉันก็เลยจ้าง เนี่ยจนป่านนี้มันยังไม่เข้ามาดูให้เลยอีระบบดูดเนี่ย มันยังไม่มาให้กูโทรไปแล้วนะเนี่ยส่งไลน์ไปก็ไม่อ่านโทรไปก็เนี่ยยังไม่เข้ามาดูให้เลย อีผู้จัดการระบบดูดแต่เธอต้องดูแลลูกน้องเธอนะบริการฉันไม่ดี สิริพร บอกว่าช่วยอวยพรวันเกิดน้องไอซ์ลูกชายหนูน้องอยู่ม.3 ค่ะแม่ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to น้องไอซ์ น้องไอซ์อยู่ม.3 นะคะขอให้เรียนได้เกรดดีๆสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยโตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนทำธุรกิจรวยเป็นหมื่นล้านนะลูกนะ Happy birthday to น้องไอซ์ มันอีพิมลี่ไออีแพรรี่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  อีไพวันไง ที่ตอนนี้มันเป็นกระเทยเมื่อก่อนเป็นพระไงแล้วมันก็มาไลฟ์สดแล้วมันก็ด่าไง ด่าเรื่องกล่องโซมบอกอย่าไปเชื่ออย่าไปตกเป็นเหยื่อมันไม่มีจริงมีจริงค่ะนี่ไงแม่ทำอยู่ แต่ที่เราทำได้เพราะของเราได้มาฟรีเข้าใจยัง มันได้มาฟรีเราก็โอเค คุณซื้อกล่องสุ่ม1,000คุณได้ของ 2,000 แล้วของดีๆของจากของซุปเปอร์ด็อกโยของจากแม่ตั๊กกรกนกของจากPL Skincare เขาให้แม่มาเข้าใจยัง เอา